คนเข้ามา ขอปรับฟิลเตอร์หน่อยนะคะ <chuckles> ขอสวยก่อน เปิดยังไงเอ่ย
นี่ไง
เขาทำกันยังไง
รีทัชเปิดอยู่
ฟีเจอร์ retouch เปิดอยู่ แล้วก็ปรับยังไงกัน
นี่อะไรล่ะนี่อะไรนี่อะไรนี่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 
ก็เมื่อกี้ไง ไหนอะ
ได้แค่นั้นเหรอมั้ง
นี่อะไรอะ
ฮะ
ต้องมีวิดีโอ
เนี่ย ฮะฮะไหนลองพูดสิ
ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากเลย ก็เลยทำไม่เป็น จะปรับฟิลเตอร์ให้สวยๆ ทำไงอะ แบบหน้าใสๆ เออ ผอมๆ
เราเองต้อง พี่โจแม่โจมาแล้ว
มีคนมาแล้ว น้องโจ้สวัสดีค่ะ อ่ะ ระหว่างรอทุกคนไม่ต้องรอก็ได้ เดี๋ยวเผื่อใครไม่ได้ดูสด ใครดูแห้งก็ได้นะ ไม่เป็นไร วันนี้มาคุยกันเล่นๆ มาไลฟ์สดกันพลางๆ คือพี่ Tangkwa ไม่ได้มา เบาเสียงนิดนึง <chuckles> คือพี่ Tangkwa ไม่ได้มาไลฟ์สดนานแล้ว แล้วทีนี้ก็แบบ อืม มาแล้วน้องไม่ไลฟ์สดไม่ได้คุยกัน ก็อยากคุย อยากคุย อยากคุย แล้วก็อยากจะมาขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เรายัง อ่า เขาเรียกว่า อืม ยังรู้สึกดีต่อกัน ยังคอยช่วยเหลือกันโดยตลอดนะคะ
เที่ยวไหน
พ่อรวย เอฟ ซี แม่โจ้ <chuckles> ลุงโจ้ อ๋อโอเค
โจถามว่าเที่ยวที่ไหน
เที่ยวที่ไหนเหรอคะ วันนี้มาทานข้าวไม่ได้เที่ยว <chuckles> แต่ว่าไม่ได้คุยกันนานก็เลยเอออยากจะ มาคุยกันนะคะ ใครรู้บ้างว่า อ่า ฟิลเตอร์ทำให้สวยๆอยู่ตรงไหน เมื่อกี้ลองจิ้มไปแล้วแต่มันบอกว่า เอ่อ เปิดอยู่ แต่ก็ไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้เลย แฮไม่ได้หนีเที่ยว ไม่ได้หนีเที่ยว มาทานข้าวค่ะ ทานข้าวเย็น นานๆจะทานข้าวเย็นสักที เพราะว่าลดน้ำหนัก น้ำหนักไปไกลมากเลยตอนนี้ จะลงคลิปทีนึงนี่แบบว่าต้อง ใช้แอปมโหฬารเลย ทำให้ตัวผอม ทำให้ตัวเล็ก โอ้โห ทำให้ขายาวแขนยาวนะ อย่าเจอตัวจริงหงายหลังหงายเงิบไปเลย <chuckles> เออ เออ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ไม่ได้ขอบคุณกันนานมากแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ยังคอย เอ่อ ซัปพอร์ต คอยดู คอยดูแลกันอยู่นะคะ เราผลัดเปลี่ยนกันดูแลกัน แต่ในบางครั้ง พี่แตงกวาดูแบบเหมือนดูคนอื่นน่ะ พี่แตงกวาพยายามไล่ดูนะคะ ดูไม่ทันจริงๆ ถ้า ถ้ายังไงแล้วมีเวลาว่างรับรองจะไล่ให้ทันทุกคนเลย
ของน้องโจ้
ของน้องโจ้นี่ พี่ พี่ดูเยอะอยู่นะ นี่ไม่แน่ใจว่าถามได้ยังนะ แต่น่าจะ น่าจะทันอยู่นะ แม่โจ้ น้องออฟนะคะ น้องออฟ แล้วก็น้องอีท อ่า อืม น้องไก่ น้องไก่ แล้วก็คุณพี่จันหอม อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณ น่ารักมากๆ มาบ่อยๆ คู่หนิง อะไรอย่างเงี้ย น้องปารีสก็นานๆมาที แต่ก็ไม่เป็นไร ก็เข้าใจ ก็เหมือนพี่แตงกวาแหละเนาะ เออ นานๆ แบบบางทีเราก็มีเรื่องนู่นเรื่องเนี่ยนะ คนเรามันก็ไม่ได้ว่างตลอดเวลาอะไรเงี้ย ไม่ว่ากันนะคะ อืม <chuckles> หน้าบานนิดนึง ขอโทษด้วยเพราะว่า เอ่อ ใช้แอปไม่เป็น คือมันเหมือนมัน มันเปลี่ยนไปอ่ะ มัน มันยังไงอ่ะ มัน มันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ เขาใช้ยังไงอะแอป เออ เรื่องของเรื่องวันนี้ลืมพาไมค์ค่ะ ลืมพาไมค์มา จะถามว่าได้ยินชัดไหม ได้ยินเสียงชัดไหม
ชัดน้องโจ้ตอบมาแล้ว
อ๋อ ชัดนะคะ โอเค <chuckles> มองก็ไม่เห็นนี่ นอกจากใช้แอปไม่ได้แล้วก็ใช้ ต้องใช้แว่นขยายหรือแว่นสายตานะคะ ไม่แก่ <chuckles> เอ่อ สบายดีกันไหมคะทุกคน ทุกคนที่ดูพี่แตงกวาอยู่นะคะ พี่แตงกวาขอบคุณมากๆเลย น้องถึกเอ่ย เอ่อ น้องกรณ์ คุณเสวต แล้วก็ลูกสาวคนสวยน้องตุ๊กตาลูก น้องตุ๊กตาสอบเสร็จยังคะ ถ้า ถ้าเกิดว่าสอบเสร็จแล้ว อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ไปดูให้ เพราะว่าตอนนี้ไม่อยากรบกวน มีอยู่ช่วงหนึ่งหนูบอกว่าสอบใช่ปะ สอบเสร็จแล้วใช่ไหม เออ ถ้าสอบเสร็จไปดูให้ ถ้าเราดูช่วงที่น้องสอบอยู่เดี๋ยวรบกวนสมาธิเขา เดี๋ยวจะมานั่งกังวลว่า เออ เขาดูให้แล้วไม่ได้ตอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้คิดเรื่องอื่นนะ ถ้าเวลาสอบเวลาเรียนก็ต้องเรียนนะคะ
พูดไปเรื่อย
<chuckles> กลัวเขาไม่ได้ยิน ได้ยินชัดเนาะ
ๆได้ยินได้ยิน
เออ
แม่โจ้ทำกับข้าวไปด้วย
แล้วอยู่ แม่โจ้ทำกับข้าว น้องโจ้ทำกับข้าวไปด้วย กับข้าวอะไรเอ่ย กับข้าวอะไรเอ่ย <laughs> เดี๋ยววันไหนไปชลบุรีจะต้องไปชิมฝีมือน้องโจ้ดีกว่า <laughs> อยากไปเที่ยวเหมือนกันชลบุรียังไม่เคยไปเลย
ไปดูหมูเด้ง
หือ
ไปไปดูหมูเด้ง
<laughs> คนข้างๆบอกจะไปดูหมูเด้งที่ชลบุรี ไม่ไปดีกว่า วันก่อนน้องโจ้ไปพี่เห็นแบบรถเยอะคิวยาวอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาเลยอะ <laughs> อืม ไป ไปที่น้องโจ้น่าจะเพลินกว่า นี่กำลังส่องหน้าจอนะคะ อย่าตกใจนะ <laughs> ว้าย ขอบคุณค่ะ ตัวอื่น เอ่อ ตัวหนังสืออื่นๆมองไม่เห็น เพราะคำว่าสวยเห็นชัดขึ้นมา ว้าย <laughs> เป็นคนยังไง เป็นคนหลงตัวเอง <laughs> เออ โอ้ย ยี่สิบห้า คนดูดีใจจังค่ะ อย่าลงไปนะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> กดไลค์สามคน ใครดูมั่งเนี่ยใน ยี่สิบห้า คนเหลือ สิบเจ็ด คน พอพูด พอพูดถึงบอกว่าอย่าออกไปนะ หายไปทีเดียว เจ็ดแปด คน ตกใจ <laughs> ดูได้ค่ะ ดูได้ ดูได้ ดูกันได้ คุยกันได้ ดูกันได้ คุยกันได้ ไม่ต้องคุยก็ได้ แอบเฉยๆก็ได้นะ <chuckles> เผื่อบางคนเขาแบบว่า เออ เขาชอบฟัง เขาไม่ชอบคุยอะไรอย่างเงี้ย บางคนเป็นอย่างนั้น เหมือนจะเป็น introvert เหมือน เหมือนพี่ Tangkwa แหละ introvert ไหม introvert นะจริงๆอะ พูดไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ เออ แบบเวลาเจอคนที่ไม่ค่อยสนิทก็ คือ มัน มัน มันพูดไม่ลื่นเหมือนคนอื่นอะ เหมือนน้องโจ้พูดเก่งมาก น้องโจ้พูดเก่ง น้องออฟพูดเก่ง ไลฟ์ที่ไลฟ์บ่อยๆนะ แล้วก็น้องไก่พูดเก่ง พี่จันหอมพูดเก่ง เออ ชอบ ชอบดู <chuckles> พี่จันหอมสวยมากเลยนะ ในทีวี เอ้ย ไม่ใช่ในทีวี อ่า <chuckles> ในช่องของพี่จันหอมเวลาดูสวยๆอ่ะ เออ น้องไก่ก็สวย น้องโจ้อะน่ารักอยู่แล้วนะ เออ พอพี่แตงไลฟ์สดก็เลยไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เพราะมันไม่ผ่านแอป อยากจะสวยแบบชาวบ้านเขาบ้าง แต่ก็นั่นแหละไม่มีแอปก็ต้องดูเหม่งกันไป คุยกันไป Beautiful ขอบคุณค่ะ <chuckles> อีเวนต์คือใครอะ <chuckles> อื อืมทานข้าวเย็นกันหรือยังคะตอนนี้หกโมงสี่นาที คนหายไปแล้วสิบสี่ <laughs> หายไปแล้วนะคะตอนนี้เหลือสิบสี่คนไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ทักทายกันพอหอมปากหอมคอเพราะว่าตอนนี้น่าจะเป็นเวลาของการเลิกงานเวลาของการกลับบ้านเวลาของการทำอาหารเย็นเวลาครอบครัวน้องอีทสวัสดีค่ะ ไม่ได้ดูตั้งแต่แรกใช่ไหมพูดถึงน้องอีทแล้วนะจะบอกว่าอย่าโกรธกันนะถ้าเกิดว่าไล่ดูไม่ครบเดี๋ยวจะไล่ดูให้ครบนะเพราะว่าช่วงนี้มาทันจ้ามาทันมาทันเกือบจะ <laughs> เกือบจะไม่ทันกำลังจะบอกว่าเวลานี้เป็นเวลาเลิกงานเป็นเวลาเดินทางเป็นเวลาทานข้าวเวลาทำกับข้าวแล้วก็เวลาเจอกันกับครอบครัวก็เลยไม่อยากจะรบกวนแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคคือ คือคือพี่แตงกวาจะบอกว่าของน้องอีทน่ะพี่แตงกวาตามอยู่หลาย อี พี มากเลยคืออันนี้เราพูดกันแบบคนกันเองกันเองหมดเลยเนาะก็คือเหมือนเราพี่แตงกวาไม่ได้เป็นช่องใหญ่ๆคือจะว่าทีมงานนี่ก็คือก็คือเอาเอาตรงๆก็คือหลักๆอยู่ก็ สองสาม คนเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมันเป็นช่องเล็กอะค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่ใหม่ทุกอย่างที่ดำเนินการไปมันจึงช้าแล้วดันมีสองช่องใช่ไหมพอมีสองช่องปุ๊บทีนี้ก็แบบคือมันมันมันแบบเวลาวันวันหนึ่งมันหมดไปเร็วมากทั้งทั้งที่บางทีแบบว่าเออเราทำไปด้วยแล้วก็เราดูคนอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไงแล้วพี่จะต้องแบบเคลียร์ให้ทันน่ะพี่เกรงใจมากในหลายๆคนคือในใจนี่แบบว่าคือต้องไลฟ์สดแล้วอะถ้าไม่ไลฟ์สดจะไม่มีใครรู้ว่าเออพี่ซีเรียสอยู่นะพี่แบบคิดนะว่าเออแบบพี่ค้างของใครบ้างแล้วค้างหลายคนโอ้โฮงานงอกมากเลยอะคือพยายามจะหาเวลาอย่างเช่นวันไหนที่ออกจากบ้านก็จะหาเวลาแบบจะดูพี่ๆน้องๆของเรานะคะเพราะว่าถ้าอยู่บ้านก็คือเราก็แบบเออทำงานไปด้วยแล้วก็ดูคนอื่นไปด้วยอาจจะไม่เต็มที่ตรงนี้นะคะไม่โกรธกันนะเออโอเคค่ะน้องอีฟน้องอีฟเออไอไอเรื่องไอเรื่องอะไรนะเนื้อหาซ้ำเหรอคะเนื้อหาซ้ำเป็นไงบ้างตอนนี้อะพี่งงว่าพี่ไม่รู้จะดูช่องไหนของน้องอีทดีเพราะว่านั้นน้องอีทบอกว่ามันมีเนื้อหาซ้ำแต่เห็นน้องอีทลงทั้งสองช่องก็ก็เลยว่าเออพี่จะดูช่องไหนที่จะมีประโยชน์กับน้องอีทที่สุด จะดูช่องไหนดีอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเนื้อหาซ้ำมัน เอ่อ มันสร้างรายได้ได้ไหมคะ ถ้าสร้าง ถ้าสร้าง ถ้าสร้างไม่ได้พี่จะได้ดูช่องที่มันสร้างได้ดีกว่า ถ้าดูทั้งสองช่องบางทีเราไม่รู้ ถ้าเกิดว่าช่องไหนที่มันไม่มี เอ่อ ไม่มีประโยชน์อะ คือเหมือนเราต้องรอเวลา อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ช่องนิทานถูกปิดใช่ไหม งั้นพี่ต้องดูอีกช่องหนึ่งเนาะ พี่ พี่อยากจะถามอยู่หลายครั้งแล้ว พี่จะต้องดูอีกช่องหนึ่ง ก็คือ จะได้ เออ ช่วย ๆ กัน เพราะตอนนี้ก็สับสนอยู่ เห็นน้องทำทั้งสองช่อง เอ๊ะ พี่จะดูช่องไหนดี อะไรอย่างเงี้ย บางทีเนาะ พี่จะไปตามให้นะคะ ขอให้ เอ่อ รอเดือนกุมภาเนาะ อืม ไม่นานแล้ว ไม่นานแล้วค่ะ สู้ ๆ เดี๋ยวถ้าได้เมื่อไรอย่าลืมบอกกันนะ เออ เผื่อพี่ลืม อะไรอย่างเงี้ย ยิ่ง ก๋อง ๆ ยิ่งแก่ ๆ อยู่ด้วย เออ ไม่ค่อยทันนะ <chuckles> ตอนนี้เดี๋ยว เอ่อ ต้องพักเบรกก่อน พักเบรกก่อน เพราะว่า <chuckles> เกรงใจ เกรงใจหลาย ๆ คนเลยนะคะ เพราะว่า อ่านข้อความไปด้วยขอโทษนะคะ มันก็เลยติด ๆ ขัด ๆ นิดหนึ่ง อ่า แค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปช่องหลอน
เกรงใจ
ไปช่องหลอน
เกรงใจทุกคน อะไรนะ
ช่องหลอน
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปไลฟ์ช่องหลอนต่อ
ยัง <chuckles>
นะ
อ่า คนข้าง ๆ ก็บอกว่า เดี๋ยวให้ไปไลฟ์ช่องหลอนต่อ เออ ไลฟ์ก็ไลฟ์ โอเคค่ะ จริง ๆ พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่ค่อยถนัดเรื่องไลฟ์สด แต่ว่าคนข้าง ๆ ก็บอกว่าไลฟ์บ้างให้เหมือนชาวบ้านเขาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่พี่แตงกวาพูดไม่เก่ง บางทีก็น่าเบื่อไปก็ขออภัยนะคะ งั้นเราพูดอะไรที่มันเป็นไปได้ แล้วก็เป็นพูด อ่า เป็นการพูดอะไรที่แบบว่า เราอยากจะพูด เราอยากจะคุยกันอยู่แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงพี่ขอไปช่องหลอนก่อนนะคะ ถ้ายังไงแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยัง support กัน คนไหนที่พี่แตงกวายังไม่ได้ เอ่อ ไล่ตามไม่ทัน จะพยายามตามให้ทันค่ะ ใส่หน้ากากไลฟ์ ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่หน้ากากไลฟ์ แค่มี cleansing กับสำลี หลอน รับรอง <chuckles> รับรองไม่ต้องใส่หน้ากาก cleansing กับสำลีเท่านั้นค่ะ เอามาเช็ด ๆ ๆ ก็หลอนแล้วค่ะ โอเคเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังดูไลฟ์จนถึงตอนจบนะคะอืมตอนจบวันนี้
สิบสามคน
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
สิบสามคน
คุณชัยโรจน์ด้วย บ๊ายบาย น้องน้ำขิง น้องโจ้ แล้วก็
อีกสิบสามคน
เอ่อ น้องไก่ แล้วก็อีกทั้งหมด สิบสอง สิบสาม คนที่อยู่ตอนนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดไม่เป็น